จังหวัดอุบลราชธานี ในส่วนของเซ็นทารา ได้เตรียมความพร้อมรับนักท่องเที่ยวไว้อย่างไรบ้างครับ
ในส่วนของตัวเซ็นทรัลอุบลเองนะคะ เราต้องการที่จะสื่อความเป็นไทย Hospitality มากๆ ทีมงานของเราอะค่ะทุกคนพร้อมแล้วก็ถูกมีการ train งานวางแผนเป็นอย่างดีในการที่จะนำ การให้บริการอันเป็นเลิศนะคะให้กับทางนักท่องเที่ยวทุกท่านที่เข้าพักบริการค่ะ
และขณะนี้การจองห้องของเซ็นทาราเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะการจองในช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมจนถึงวันที่ สาม สิงหาคมเนี่ยค่ะตอนนี้ยอดจองมาดีมากค่ะแน่กำลังจะ เกือบจะเต็มกันแล้วค่ะค่อนข้างที่จะแน่นมากๆเลยค่ะต้องต้องเรียนแจ้งว่า เราจะเห็นได้ว่าเศรษฐกิจของอุบลเองเนี่ยนักท่องเที่ยวให้การตอบรับดีมากๆเลยค่ะ
สำหรับผู้ที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ไหน
สำหรับ ค่ะ ค่ะสำหรับผู้ที่สนใจสามารถติดต่อมาที่เพจ Facebook ของโรงแรมเซ็นทรัลอุบลนะคะหรือติดต่อมาที่ทางโรงแรมโดยตรงนะคะหรือสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ Centara Hotel and Resorts นะคะแล้วก็เลือกตัว Destination ก็คือ เซ็นทรัลอุบลค่ะสามารถจองห้องพักได้เลยค่ะ
ในฐานะเซ็นทาราเป็นโรงแรมที่ น้องใหม่
ค่ะ
คิดว่าจุดเด่นของโรงแรมเนี่ยมีอะไรบ้างอยากจะบอก
ค่ะ ของเราเนี่ยโรงแรมเซ็นทรัลอุบลเนี่ยเพราะเรามีความตั้งใจดีของการ นำอัตลักษณ์ ของโรงแรมนะคะไม่ว่าจะเป็น การความขึ้นชื่อของผ้าเอง ความขึ้นชื่อของตัว วัฒนธรรมของอีสาน เราจึงมีการออกแบบและมีการดีไซน์ทุกอย่างให้สอดคล้องกับวัฒนธรรมและอัตลักษณ์ของ ของอุบลราชธานีค่ะ
ในโอกาสข้างหน้าถ้ามีนักท่องเที่ยวมาก็ขอเชิญชวนมาใช้บริการที่นี่
ค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งคนไทยและต่างชาตินะคะ ก็อยากที่จะให้ พิจารณาโรงแรมเซ็นทาราอุบลนะคะ เพราะว่าเราเป็น โรงแรมเซ็นทาราที่อันดับหนึ่งของอีสานใต้ค่ะ อยากจะเรียนเชิญทุกท่านเข้ามา เสริมสร้างประสบการณ์ของการเข้าพักโรงแรมระดับโลกกับเราค่ะ ขอบคุณค่ะ